กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งโดยใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2565 ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อปรับปรุงแผนการพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงระดับหมู่บ้าน ผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อให้เกษตรกรในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มมากกว่า 180,000 บาทต่อคนต่อปี
โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ดำเนินการคัดเลือกหมู่บ้านที่มีศักยภาพ เพื่อนำร่องในการเข้าร่วมโครงการ จำนวนหนึ่งหมู่บ้าน คือ หมู่ที่ 1 บ้านไทรห้อง ตำบลควนกรด อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ได้แก่ น้ำผึ้ง สมุนไพรที่เป็นอาหาร และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
เกษตรมูลค่าสูง หมายถึง การทำเกษตรกรรมขั้นต้น เกษตรอัตลักษณ์ หรือแปรรูปเพื่อจำหน่ายโดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อผลิตสินค้าที่ปลอดภัย ได้มาตรฐาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การแบ่งปันผลประโยชน์ที่เป็นธรรมให้กับเกษตรกร
นครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งสงรับผิดชอบอยู่นะครับ ก็ในส่วนของงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่แห่งนี้นะครับ และก็ให้พี่น้องเกษตรกรเกิดรายได้จากการผลิตรองจากพืชหลักนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการพื้นที่ในงานส่งเสริมการเกษตรนะครับ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งสงนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่ม การตั้งกลุ่มอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพื่อต้องการที่จะมีการรวมกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มเลี้ยงผึ้งนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมของที่นี่ ซึ่งเป็นกิจกรรมเด่นนะครับ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในตัวสินค้า
ก็ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงเศรษฐกิจจังหวัดชุมพรนะครับ เราก็ได้มีส่วนในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้นะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงทั้งผึ้งโพรงไทยแล้วก็ชันโรงนะครับ รวมถึงการต่อยอดเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะครับ ให้กับกลุ่มนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมใจ รัตนบุรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลควนกรด อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช และเป็นประธานกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงไทยธรรมชาติบ้านไทรห้อง
สมาชิกประชากรของบ้านไทรห้อง หมู่ที่ 1 ตำบลควนกรดนะคะ มี 773 คน จำนวนครัวเรือน 265 ครัวเรือน หมู่ที่ 1 หรือว่ากลุ่มเลี้ยงผึ้งของเรานะคะ ส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านที่อยากจะให้มีการผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าสูงในการทางด้านการเกษตรนะคะ อยากจะให้การพัฒนาทางด้านการเกษตรครบวงจร
บัดนี้บ้านไทรห้องหมู่ที่ 1 ตำบลควนกรด อำเภอทุ่งสง มีแผนโครงการที่จะขับเคลื่อนเพื่อมุ่งสู่เกษตรมูลค่าสูงได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมและพัฒนาการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบครบวงจร 2. โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรที่เป็นอาหาร 3. การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และหน่วยงานบูรณาการ พร้อมที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ เพื่อมุ่งสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมแล้วที่จะดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อันจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่า 180,000 บาท ต่อคนต่อปี ตามเป้าหมายของโครงการต่อไป